เอาเลยครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Universe Sandbox มันบ้ามากนะครับรายการนี้เราจะมาทดลองเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวกันนะบอกไว้ก่อนว่ามันจะไม่ค่อยได้สาระเท่าไหร่นะครับเพราะว่านี่คือรายการมันบ้ามากเราจะมาทำอะไรที่มันเหนือธรรมชาติกันที่เราจะไม่ได้เห็นกันง่ายๆนะครับยกตัวอย่างเช่นวันนี้นะครับความบ้าที่ได้รับเลือกนะครับจากคุณ username ภาษาอังกฤษมั่วๆนะครับบอกว่าสวัสดีครับพี่ลองเอาอุกกาบาตใหญ่เท่าโลกไปชนโลกหน่อยแฮชแท็กมันบ้ามากถ้าจะพูดถึงเรื่องแบบว่าแหล่งอ้างอิงที่เขาจะทดลองกันเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับเกี่ยวกับดาราศาสตร์พวกนี้ก็คงจะไม่มีใครแบบคิดว่าจะมี อุกกาบาตที่ใหญ่เท่าโลกนะครับมาชนโลกเพราะว่าถ้าเกิดอุกกาบาตใหญ่เท่าโลกมันก็ต้องเป็นดาวเคราะห์น้อยไม่ใช่เคราะห์น้อยนี่มันคือดวงดาวดวงหนึ่งนะครับมาชนโลกถ้าเกิดเราจะเอาอุกกาบาตนะครับที่มันเคยเป็นอุกกาบาตแล้วเกิดมันใหญ่ขึ้นแบบว่ากระทันหันเนี่ยมาชนโลกมันก็จะเป็นยังไงซะมากกว่านะครับ ถ้าเกิดเรามาดูที่พวกดาวเคราะห์น้อยต่างๆเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราใช้ตรงนี้เล็งไปตรงนี้เราจะพบว่าดาวเคราะห์น้อยนะครับรูปร่างหน้าตามันจะอัปลักษณ์นิดนึงนะฮะเนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนก้อนหินจริงๆนะครับแต่ถ้าเกิดเมื่อใดนะครับที่ ขนาดของมันนะครับมีความใหญ่เท่า โลกขึ้นมาเนี่ยนะครับก็เป็นหนึ่งโลกมันจะกลายเป็นอุกกาบาตก้อนยักษ์นะครับและถ้าเกิดเราเพิ่มมวลของมันนะครับให้เท่ากับ1โลกนะครับมันก็จะดูเหมือนเป็นดวงดาวดวงหนึ่งที่หน้าตาอัปลักษณ์แทนนะครับและถ้าเกิดเรา เพิ่มลดความเร็วแล้วลองให้มันชนดูเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาดูกัน ช้าๆหน่อยกดเพย์เมื่อเรากดเพย์ปั๊บเนี่ยนะครับมันกลายเป็นดาวเคราะห์ภายในพริบตานะครับซึ่งดาวเคราะห์นะครับที่มวลเนี่ยนะครับมันทำให้มันกลายเป็นวงกลมแล้วมันจะพุ่งชนโลกเนี่ยมันก็อาจจะดูไม่ต่างอะไรจากการที่เป็น ดาวเคราะห์ชนดาวเคราะห์แบบนี้นะครับนี่นะครับก็คือถ้าเกิดอุกกาบาตมันใหญ่ขนาดนั้นจริงๆเนี่ยมันก็จะกลายเป็นดาวเคราะห์นั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันดวงเล็กมากๆเราจะถึงเรียกมันว่าอุกกาบาตแต่ถ้าเกิดดาวเคราะห์ชนกันก็อย่างที่เห็นเลยนะครับความพังพินาศนะครับแล้วก็หมวลส่วนหนึ่งก็จะรวมกับโลกเดิมแล้วก็กลายเป็น โลกใหม่ที่เราไม่คุ้นหน้าตาของมันนั่นเองนะครับและนี่ก็คือรายการ Universe Sandbox มันบ้ามากนั่นเองนะครับจะได้เห็นอะไรแปลกๆแบบนี้แล้วก็หวังว่าจะสนุกกันนะครับแล้วก็ใครมีอะไรที่อยากให้ผมทำภายในเกมนี้คอมเมนต์กันไว้ได้เลยน่าสนใจจะได้รับเลือกมาทำอะไรมันว่ากันนะครับชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กันนะฮะยังไงก็ช่วยกันกดไลค์นิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงนี้โดนปิดกันแบบการมองเห็นมันน้อยมากๆเลยครับตอนนี้แค่ขอให้คลิปขึ้นไปหลักพันวิวได้นี่ก็ดีใจแล้วนะยังไงก็ช่วยๆกันไลค์ช่วยๆกันแชร์สนับสนุนกันนะเพื่อคนที่ติดตามเราสมัยก่อนเนี่ยนะครับมันจะไปเด้งขึ้นหน้าฟีดเขาบ้างเพราะว่ามีคนแจ้งมาหลายคนว่าคลิปไม่เคยเด้งหน้าฟีดอีกเลยนะครับนึกว่าผมเลิกทำไปแล้วก็มีนะอันนี้ก็ต้องช่วยๆกันนะครับไม่รู้อัลกอริทึม YouTube เนี่ยมันหนักหน่วงขนาดไหนแต่ก็ยังทำต่อไปนะครับถ้าที่ยังดูอยู่นะครับคอมเมนต์ก็ไว้ได้เลยผมเห็นทุกคอมเมนต์จริงๆแต่อาจจะไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์นะครับแต่อ่านอยู่นะไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับการ Universe Sandbox มันบ้ามากกลับสวัสดีครับ